นึกว่าคนใช้จนๆ จันทนาไพร่พันล้าน รวยจนไม่มีที่เก็บเงิน จำกันได้มั้ย จันทนา ศิริผล หรือ ป้านก นักแสดงชาวไทย ที่ชอบเล่นบทคนใช้สมัยก่อน แต่รวยเป็นพันล้าน แม้ เรียนจบแค่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนโพธารามวิทยา อ.โพธาราม จ.ราชบุรี ประวัติ เข้าวงการบันเทิงจากการชักนำของอาจารย์สุพรรณ บูรณพิมพ์ และอาจารย์ภัทราวดี ศรีไตรรัตน์ และมีผลงานละครเรื่องแรก คือ ขบวนการคนใช้ ซึ่งทำให้เธอมีชื่อเสียง และเป็นที่รู้จัก ต่อมาประกอบธุรกิจส่วนตัวจนมีเงินเป็นพันล้าน ใครๆต่างก็เข้าหา ชีวิตล่าสุดแม้นกจันทนา ใช้ชีวิตเรียบง่ายดูแลลูกหลาน และข่าวคราวฮือฮาล่าสุด คือเพิ่งเข้าพิธีวิวาห์รอบสองไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า